สวัสดีครับ เช้านี้นะครับวันนี้มาดูบรรยากาศ ยามเช้า เกี่ยวหญ้านะครับ หญ้าเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตอนเช้า มีลมเย็นๆ นี่ครับ พากันดูหญ้า อืม นี่นะครับ นี่ ตรงนี้ก็เกี่ยวได้อีกหลายวันนะครับ ตรงนี้ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ